ถ้าคุณจะต้องอยู่บ้านคนเดียวแล้วนี่คือพี่เลี้ยงของคุณที่แม่คุณจ้างมาให้ดูแลคุณ คุณจะเลือกอยู่กับพี่เลี้ยงคนไหน คนที่หนึ่ง
โอ้ยไอ้ตัวเล็กของเขาโตเต็มวัย ที่ผ่านมานะพูดจริงๆ นะครับ เขาคนเต็มใจ
คนที่สอง
What you mean, ho? Pulling up for me the scene, so
โปรดอย่าทำเป็นเล่นตัว เวลาเธอมองไม่เห็นกลัว มาทำให้ใจมันเต้นรัว อีกหน่อยมันคงไม่เต้นชัวร์
คนที่สาม
I make you mine. My mind. 'Cause I got you in my mind. And I want you to let me get you, that's alright. And I will never gonna make you cry. You know I'm gonna be by your side. 'Cause I got you in my mind.
คนที่สี่ คนที่ห้า คนที่หก